สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะที่ช่อง YouTube นะคะ Panita Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนค่ะก็มาเจอกันตอนเช้านะคะในเวอร์ชันแบบหน้าสดนะคะเพิ่งจะล้างหน้าเสร็จเนาะก็จะมาลงสกินแคร์นะคะที่ช่วงนี้เนี่ยลงเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะเพราะว่าทำการทดลองมาแบบเรื่อยๆนะคะนั่นคือตัวนี้เลยทุกคนค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ของ POND'S นั่นเองนะคะที่เขามีวางขายในเซเว่นเนาะซึ่งอันนี้ราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้นะว่า39หรือ49 บาทเนาะเพราะว่าซื้อมาใช้ก็ประมาณ2อาทิตย์แล้วนะคะทุกคนค่ะก็แอบจำราคาไม่ได้เดี๋ยวจะหาราคาที่แท้จริงเนี่ยมาแปะไว้ให้นะคะสำหรับอันนี้นะคะบอกว่าเป็นเซรั่มสูตรกลางวันนะคะเนาะซึ่งหลักๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ลดเลือนพวกจุดด่างดำรอยดำรอยแดงต่างๆซึ่งตอนนี้เราก็มีรอยแดงนะคะที่เกิดจากน้องสิวทิ้งไว้นะทุกคนแต่สิวนี่คือหายไปที่เรียบร้อยแล้วนะเหลือเพียงแค่แบบรอยแดงนะคะแล้วก็รอยดำต่างๆเนาะที่สิวเนี่ยทิ้งไว้นะคะก็เลยจะมาใช้ตัวนี้นะคะในการกอบกู้ผิวนะคะจากปัญหาในเรื่องของรอยดำรอยแดงแล้วก็สีผิวเนี่ยให้ดูแบบกระจ่างใสขึ้นนะคะเนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ไปนะคะแล้วก็พูดกันไปด้วยนะคะเนื้อของเขาเนี่ยเป็นเนื้อเซรั่มนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้เมื่อคุณจะมีปัญหาในเรื่องของผิวแห้งผิวมันก็สามารถใช้ได้เช่นกันไม่ได้เป็นปัญหากับผิวเลยนะคะจะให้ดูเนื้อนะ นี่ คือกลิ่นเนี่ยหอมนะคะตามแบบสไตล์ของพรเลยทุกคน นี่แบบนี้นะแล้วก็ปาดไปที่หน้าเลย แล้วก็วน คือกลิ่นหอมมากนะคะทุกคนค่ะเนาะคือใช้ก็รู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้คือผลิตภัณฑ์ของพร นี่ใช้ไปเลยนะคะเนาะ ให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็ถ้าเหลือก็ลงลำคอด้วยก็จะดีนะทุกคนเพราะว่าหน้ากับคอเนี่ยจะได้มีความแบบกระจ่างใสเท่าๆกันเนาะ นี่ เหลือก็ลงคอไปด้วยเลยนะคะ เกลี่ยง่ายนะทุกคนแล้วก็ไม่เหนียวหนักนะคะ ไม่กวนเมคอัพด้วยนะไม่ทำให้หน้าแบบเยิ้มนะคะหรือว่ามันในระหว่างวันถือว่าดีมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวนี้กันนะคะน้องให้ละเอียดนะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเฮ้ยตรงกับสภาพผิวของแต่ละคนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับอันนี้นะคะทุกคนค่ะเขาบอกว่า มีไนอาซินาไมด์นะคะที่ช่วยในเรื่องของจุดด่างดำรอยสิวนะคะแล้วก็ฝ้าแดดได้ด้วยนะคะทุกคนค่ะถือว่าโอเคมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็ มีนะคะ e-retinol นะคะพลังผิวกระจ่างใส500นั่นเองนะคะอันนี้ก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเกี่ยวกับสารสกัดในด้านไหนรู้แต่ว่าเฮ้ยเขาช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยมีความแบบกระจ่างใสเนาะซึ่งตัวเราเองอะต้องบอกตามตรงเลยว่าเราไม่ได้เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญทางด้านแบบผิวหรือว่าผิวหนังเนาะเราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยแต่ละผลิตภัณฑ์หรือว่าแต่ละแบบสารสกัดต่างๆเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรบ้างอันไหนที่รู้ก็จะบอกเพื่อนๆไปแบบที่เรารู้นะแต่ถ้าอันไหนที่เราไม่รู้เราก็ต้องบอกตามที่ว่าเขาเขียนมาหรือว่าเคลมมาด้านหลังนะคะเราก็จะมาสรุปให้ฟังในหมวดของผลลัพธ์ที่ได้นะคะว่าเฮ้ยอันไหนใช้ออกมาแล้วมันเห็นผลจริงไหมตามที่เขาเคลมมาจริงหรือเปล่าหรือว่าข้อไหนใช้แล้วมันยังรู้สึกแบบเฮ้ยยังเฉยๆกับผิวเราอยู่นะคะเป็นประมาณนั้นเนาะแล้วก็มีวิตามินซีนะคะทุกคนค่ะช่วยปลดล็อกผิวหมองนะให้ผิวได้กลับมา glow ใสนั่นเองนะคะเนี่ยทาแบบเดียวก็ซึมหายเข้าไปในผิวแล้วนะทุกคน แต่ยังคงทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะไม่แห้งนะแต่ชุ่มชื้นในที่นี้ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะนะคะทุกคนค่ะคือจับไปสัมผัสไปเนี่ยคือสัมผัสได้เลยเฮ้ยน้องมีความแบบชุ่มชื้นอิ่มน้ำจริงนะคะเนาะถือว่าโอเคมากๆเลยเขาบอกว่าใช้เพียงแค่ 1-2 หยดเท่านั้นแต่เมื่อกี้ตัวเราเองก็ใช้ไปค่อนข้างที่จะหลายหยดเนาะเพราะว่าหน้าใหญ่ไงทุกคนก็เลยใช้เยอะนิดนึงนะคะเพื่อให้น้องเนี่ยซึมแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ให้แบบทั่วถึงหน้าเนาะเท่าๆกันนะคะแล้วก็ให้นวดเบาๆให้เนื้อเซรั่มเนี่ยซึมซาบเข้าสู่ผิวหน้าและลำคอนะคะก็อย่างที่ตัวเราเองทำเมื่อกี้เลยนะคะคุณขาถือว่าโอเคมากๆเลยแล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะปริมาณสุทธิอยู่ที่ 7.5 กรัมไม่น้อยนะคะ 7.5 กรัมแต่ค่อนข้างที่จะแบบเยอะมากๆเลยนะเขาบอกว่าไกลจุดผิวใสนี่3วันนะคะก็เป็นประมาณนั้นตั้งแต่ใช้มาผิวก็คือแบบเวลาสิวหายแล้วเนี่ยก็คือรอยดำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจางเร็วด้วยนะอย่างเช่นตรงนี้นะคะเนาะรอยดำจางเร็วอันนี้ก็คือสิวใหม่นะคะที่ขึ้นแล้วก็เพิ่งจะยุบตัวลงก็ยังคงแบบชัดอยู่เนาะเดี๋ยวก็มาติดตามผลกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คืออยู่กันแบบเรื่อยๆยาวๆนะทุกคนหน้าตาเป็นประมาณนี้อันนี้เป็นสูตรกลางวันนะคะเนาะก็จะมีในหมวดของสูตรกลางคืนด้วยแต่ตัวเราเองยังไม่ได้ซื้อมาทดลองใช้นะคะเดี๋ยวถ้าซื้อมาทดลองใช้แล้วก็จะมาเม้าท์มอยให้ฟังดีกว่าเนาะว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะแต่สำหรับโดยส่วนตัวรู้สึกว่าชอบนะคะของ POND'S นะคะช่วงนี้ก็คือกลับมาใช้ POND'S แบบจริงจังมากเพราะว่าเขาเอาผลิตภัณฑ์มาแบบค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยทุกคนแล้วก็หลายแบบมากๆเลยนะเพื่อตอบโจทย์สภาพผิวของแต่ละคนอะให้แบบได้มากยิ่งขึ้นหรือว่าทั่วถึงมากยิ่งขึ้นเนาะซึ่งส่วนใหญ่เลยเนี่ย ถ้าคงคอนเซ็ปต์ของ POND'S เนี่ยที่ตัวเราเห็นนะในหมวดของผลิตภัณฑ์ต่างๆก็คือ1เลยช่วยในเรื่องของทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นไม่หมองคล้ำนะคะแล้วก็2ก็คือช่วยในเรื่องของริ้วรอยนั่นเองนะคะเนาะอันนี้ก็คือแบบเป็นโจทย์หลักๆเลยของ POND'S นั่นเองนะคะที่แบบเราเห็นได้แบบง่ายที่สุดเลยนั่นเองนะคะเนาะเป็นอะไรที่ใช้เรารู้สึกว่าชอบนะคะเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็มาติดตามผลลัพธ์กันนะคะในระหว่างที่เราเนี่ยยังคงอยู่ในวิดีโอนี้นั่นเองนะคะเนาะก็ช่วงนี้ก็มาอัปเดตกันหน่อยนะทุกคนเป็นช่วงของการแบบปิดเทอมแล้วทุกคนค่ะก็เลยแบบอยากจะมาอัปเดตมาเม้าท์มอยกับเพื่อนๆนะคะให้แบบได้บ่อยยิ่งขึ้นได้แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนค่ะเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นช่วงมีนาเกือบจะสิ้นเดือนแล้วนะคะก็เป็นการปิดเทอมอย่างเป็นทางการแล้วทีนี้ก็จะมาอัปเดตคลิปได้แบบบ่อยมากยิ่งขึ้นถ้าช่วงไหนหายไปนั่นมันอาจจะเป็นแบบ มีเหตุจำเป็นจริงๆทุกคนอย่างคราวที่หายไปในเหตุจำเป็นของเราก็คือเป็นไข้หวัดใหญ่ทุกคน energy มันหายไปทุกอย่างมันคือแบบเอื่อยเฉื่อยมันคือแบบมีความแบบไม่ไหวมีความอ่อมนะคะก็เลยไม่ได้แบบมานั่งอัดคลิปเม้ามอยกันนั่นเองนะคะตอนนี้ก็คือบูตร่างกายกลับมา 95% แล้วยังเหลือ 5% นะทุกคน นะคะก็เป็นประมาณนั้นในหมดของจิ๊กซอว์ทุกคนค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคือต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่ลงกาวเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลงกาวกันเพื่อให้น้องได้มีความยึดติดแล้วก็แน่นเนาะเดี๋ยวจะตัดใส่ในโหมดของฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็แปะข้างขวานะทุกคนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะบอกว่าในโหมดของจิ๊กซอว์เนี่ย เราอะชอบต่อมาตั้งแต่สมัยที่แบบว่า 10 กว่าขวบต้นๆนะทุกคนค่ะก็คือมีความแบบให้แม่ไปซื้อที่ตลาดมาซึ่งสมัยก่อนมันกล่องละประมาณ50 55 บาทประมาณนั้นมั้ง500 ชิ้นหรือ1,000 ชิ้นอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนก็ซื้อมาต่อจะเป็นแบบรูปน้ำตกนู่นนี่นั่นก็คือตามภาษาเด็กไปเรื่อยแต่ที่ดิฉันต่อนะคะรูปแรกเลยก็คือ D2B ค่ะทุกคนค่ะซึ่งใครยุค90ต้องรู้จักแน่นอน D2B นะคะ Big Dan Beam เนาะก็ซื้อมาต่อนะคะแล้วก็เอาไปใส่กรอบใช่ป่ะซึ่งเราไงเด็กมันนี่น้อยก็ไม่ได้ใส่กรอบก็คือทากาวแล้วก็ซื้อแบบพวกกระดานแข็งนะทุกคนค่ะที่เขาใช้ไว้วาดรูปอะไรแบบนี้เนาะ มา ขนาดเท่ากับจิ๊กซอว์นะแล้วก็เอาไปแปะแล้วก็ติดกับข้างขวานะคะอันนี้ก็ดูเก๋แล้วนะทุกคนไม่ต้องไปใส่กรอบเนาะ นั่นแหละคือที่บ้านอ่ะเป็นแบบชอบต่อจิ๊กซอว์กันมากๆชอบหางานอดิเรกทำเพราะเรารู้สึกว่าการต่อจิ๊กซอว์มันเป็นอะไรที่พักผ่อนแล้วก็เบาสมองแบบดีมากๆเลยนั่นเองนะคะก็เลยรู้สึกว่าเลือกเอา จิ๊กซอว์น่ะมาเป็นตัวแบบในเรื่องของการแบบพักผ่อนสมองเบาสมองนั่นเองนะคะเนาะก็เดี๋ยวมาติดตามกันได้ในช่วงต่อไปดีกว่านะคะ กลับมาเจอกันนะคะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่าย 3:30แล้วนั่นเองนะคะแต่ก็ยังไม่เย็นนะทุกคนแต่ตัวเราเองก็คืออาบน้ำท่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมาลงนะคะสกินแคร์เนาะซึ่งก็เป็นอันเดียวกับที่ลงเมื่อตอนเช้าเลยนะคะเนาะซึ่งอันเนี้ยเรียกว่าสกินแคร์ตอนเย็นนะทุกคนถ้าวันไหนเราอาบน้ำเร็วนะคะเราก็เลือกที่จะลงสกินแคร์เร็วก่อนนั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวก่อนนอนก็จะเป็นในโหมดของสกินแคร์อีกอย่างหนึ่งเนาะซึ่งก็จะมาใช้ตัวนี้อันเดียวกับเมื่อเช้าเลยนะคะเป็นของพอนั่นเองนะคะเนาะก็มา ใช้กันก่อนเลยนะคะ ซึ่งสำหรับเย็นนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวที่เป็นจิ๊กซอว์เนาะให้เสร็จในโหมดของจิ๊กซอว์เนี่ยก็คือต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เหลือเพียงแค่แบบลงกาวทุกคน ให้น้องมีความแบบติดแน่นนะคะเนาะแล้วก็ ไม่หลุดออกจากกัน ลงไปเลยวนๆเนาะลงตามที่เขาบอกทุกคนก็คือวนๆรอบๆผิวไปนะคะแล้วก็เหลือก็ลงคอไปด้วย นี่ หน้ากับคอจะได้มีความแบบเท่ากันเนาะ ตัวนี้เขาเป็นเซรั่มในโหมดของกลางวันนะทุกคนไม่ว่าทุกคนจะแบบล้างหน้านะคะต้องการลงสกินแคร์ใหม่ในช่วงเวลากลางวันเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะคะเนาะแล้วก็ในโหมดของกลางคืนเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้ตัวนี้ละจะเปลี่ยนแบบเป็นตัวอื่นนะคะเนาะเพราะว่าตัวนี้เขาเขียนชัดเจนนะว่าเป็นเซรั่มในโหมดของกลางวันนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะมาบอกก็คือน้องไม่ได้ช่วยในเรื่องของสิวนะทุกคนแต่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนพวกจุดด่างดำรอยดำรอยแดงต่างๆนะคะเนาะแล้วก็ ทำให้ผิวเนี่ยมีความแบบกระจ่างใสมีความแบบ glow ขึ้นเนาะอ่ะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ นี่ ซึมเข้าผิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เห็นได้ถึงความแบบชุ่มชื้นของผิวนะไม่ทำให้ผิวแบบแห้งเนาะเย็นนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายทุกคนแล้วเดี๋ยวก็จะมาลงเป็นลิปกันหน่อยอะค่ะเนาะจะบอกว่าช่วงนี้ติดแบบทาลิป ตัวนี้มากทุกคนนี่ ที่เป็นลิปฟิลเตอร์นั่นเองนะคะเนาะแต่ก่อนจะทาฟิลเตอร์ก็จะทาตรงนี้ก่อน นี่ ให้มันแบบพอมีสีแล้วเรื่อยๆนะ ก็ตัวเราเองอ่ะเป็นคนที่แบบริมฝีปากค่อนข้างที่จะมีความคล้ำมากนะคะเนาะ ทาแบบอันนี้อันเดียวอ่ะอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นสีสักเท่าไหร่นะคะทุกคนค่ะแต่อันนี้ที่ชอบแบบมากๆแล้วทาทุกวันเลยเพราะว่าน้องมีความเย็น จบนะเย็นมากแล้วก็รู้สึกแบบว่าสบายปาก นี่ ทาแล้วปากมันมีความแบบฉ่ำๆด้วยเนาะทุกคนเหมือนปากแบบสุขภาพดี นี่ เนี่ยก็จะทาแค่นี้เลยนะคะสำหรับเย็นนี้ก็คือแบบ ง่ายๆนะทุกคนแล้วเดี๋ยวก็จะลงสกินแคร์ตอนกลางคืนก็จะเป็นช่วงแบบก่อนนอนเลยอะประมาณ 2-3 ทุ่มเลยทีเดียวนะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้มาอัดให้ทุกคนได้ดูเนาะเพราะว่า มันเป็นช่วงของเวลากลางคืนอะทุกคนค่ะแล้วแบบโทรศัพท์เรามันไม่ค่อยแบบชัดเจนอะไรประมาณนั้นเนาะก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มาอัดให้ดูเดี๋ยวถ้าอัดก็อาจจะเป็นในโหมดของสกินแคร์กลางคืนไปเนาะแยกกันไปนะคะอ่ะก่อนที่จะไปในโหมดของจิ๊กซอว์นะคะทุกคนค่ะก็ เดี๋ยวเราจะมาผสมกาวกันก่อนละกันนะคะเนาะกาวเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยก็มีมาเป็นในรูปแบบของซองนะเดี๋ยวขอตัวไปแบบหยิบกาวก่อนนะคะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนเลยเดี๋ยวมาเจอกันจ้า อันนี้นะคะก็จะเป็นในโหมดของจิ๊กซอว์นะคะที่ต่อเสร็จแล้วทุกคนภาพมันอาจจะแบบเห็นในมุมที่แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะซึ่งอันนี้เป็นตัวแบบนะคะที่เขาให้เรามานะคะเนาะตอนที่เราซื้อจิ๊กซอว์มาเนาะก็ ถ้าเราจะต่อแบบง่ายที่สุดแล้วทุกคนค่ะก็คือการที่เราต่อลงไปบนแบบนะคะก็จะได้ออกมาได้แบบง่ายเนาะแล้วก็จะได้แบบที่ใกล้เคียงที่สุดหรือว่าเป๊ะที่สุดเลยนะทุกคนค่ะส่วนด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งเขาก็มีสัญลักษณ์มาให้แต่เรามองว่าการต่อตามสัญลักษณ์นั้นมันไม่ได้ทำให้การต่อจิ๊กซอว์ออกมาได้แบบถูกต้องอ่ะทุกคนค่ะเนาะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยด้านหน้าเนี่ยมันแบบโอเคกว่านะคะเนาะก็เลยเลือกที่จะต่อด้านหน้าซึ่งภาพที่เราซื้อมาเป็นภาพแบบนี้ทุกคนก็สวยนะมี detail ที่แบบน่ารักดีแล้วก็รายละเอียดค่อนข้างที่จะแบบเยอะมากๆเลยนะคะเนาะแล้วก็ที่สำคัญทุกคนก็แถมนี่มาเว้ยเป็นแบบตัวกาวอ่ะซึ่งก็เป็นกาวลักษณะแบบนี้ทุกคนเราก็ไม่รู้ขั้นตอนการผสมอะไรมันยังไงนะเดี๋ยวก็ลองแบบตาสีตาสาไปแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้เขาเป็นอารมณ์แบบภาษาจีนหมดเลยนะคะทุกคนค่ะเนาะเราก็เตรียมน้ำใส่แก้วมาประมาณนี้นะทุกคนค่ะ มาพร้อมกับตัวพู่กันนะคะเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาต ผสมเลยแล้วกันทุกคนจริงๆมี plan เลยนะทุกคนว่าเดี๋ยวเสร็จจาก ตัวจิ๊กซอว์นี้แล้วอ่ะก็จะ เอามาต่ออีกนะทุกคน เพราะเรารู้สึกว่า มันทำให้แบบมีสมาธิดีอ่ะ คือคัตเตอร์ก็คือมีความแบบเริ่มไม่ค่อยคมแล้ว โอ้โห หั่นอะไรออกบ้างเอ่ย โอ้น้องไม่คมจริงๆหรือว่าถุงเขาดีวะเนี่ย อ่ะออกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเทไปในนี้เลยเนาะ ก็เท่าที่ได้เขาจะเป็นผงขาวๆแบบนี้ไม่รู้น้ำเยอะไปไหมนะแต่แค่ว่าหน้าซองอ่ะคือเป็นแบบน้ำครึ่งแก้วเลยนะทุกคน เป็นประมาณนี้นะหมดละคิดว่านะ ตอนนี้ก็คือมีความเป็นภูมิแพ้เบาๆ เนี่ยตามหน้าซองก็คือน้ำครึ่งแก้วแต่แก้วเขาคือไม่รู้เล็กใหญ่แค่ไหนทุกคนเลย นะแล้วเราก็เอาผงกันที่เราแบบมี ผสมผสานปนเปไปแต่ได้รู้สึกได้ถึงความแบบหนืดๆนิดๆแล้วนะ ก็ไม่รู้จะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะทุกคน ตัวกาวก็ค่อนข้างที่จะละลายยากอะ ไม่รู้ว่าเขาให้ละลายกับน้ำอุณหภูมิปกติหรือเปล่านะ นี่ เหนียวไหมเอ่ย คนก็คือจะถ้าแบบว่าผิดท่านี่ก็คือมีความแบบเฟลเลยนะ ต้องมานั่งซื้อกาวแบบเป็นกาวใส่มาแล้วก็ มาลง น้องนี่เราก็ว่าเราเอาน้ำน้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวลองมาดูก่อนนะ มันมีความแบบเหนียวเหนียวน้อยๆอ่ะทุกคนค่ะโอเค ส่วนในโหมดที่ว่า ทาไปแล้วจะ ติดกันไหมหรือว่าจะล็อกอยู่ไหมก็อีกเรื่องนะแต่เดี๋ยวถ้าล็อกไม่อยู่ก็คงจะต้องไปซื้อกาวใส่ เนาะมาใส่กัน ทุกคนดูดิ แบบไม่ค่อยแตกเท่าไหร่อ่ะยังคงเป็นแบบไม่เม็ดอะเหมือนกาแฟที่แบบต้มในน้ำที่อุณหภูมิมันปกติอ่ะดูดิ นะ หาทำไปเรื่อยจริงๆนะทุกคนกว่าจิ๊กซอว์อันนี้จะเสร็จก็แอบเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เหมือนกันเนาะเพราะว่าติดช่วงในเรื่องของป่วยไปอะ ทุกคนมีความเหนียวเหนียวหนืดๆโอเค เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนี่ เป็นจิ๊กซอว์ที่เราต่อเสร็จแล้วนะคะ เนาะสวยเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็มาเริ่มแบบ ละเลง แล้วก็ระบายกันเลย ไม่รู้โอเคไหม นี่ ระบายไปเลย นี่ นี่ เขามีหลากหลายราคานะทุกคนมีขายแบบตามแอปส้มอ่ะแอปฟ้าก็มีเหมือนกัน จิ๊กซอว์เนาะ แล้วก็ฝึกสมาธิดีด้วย ถ้าใครแบบอยากให้ลูกหลานแบบโฟกัสมีสมาธิก็ลองให้ฝึกนะคะต่อจิ๊กซอว์ดูนะ เพราะว่ามันได้ใช้ความคิดนะทุกคนแต่อันนี้เป็นความคิดที่เราจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรคิดเองอะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีแบบ detail มาให้แล้วภาพมาให้แล้วแต่เราก็ต้องคิดไงว่าที่ต่อไปเนี่ยมันถูกไหม นี่ทาไปเลยทาไปแบบนี้เลย นี่เห็นปะภาพเขาก็จะสดขึ้นนะแต่หวังว่า ทาไปแล้วมันจะแบบ ไม่ทำให้กระดาษเปื่อยทุกคนเขาจะบอกว่าจิ๊กซอว์เนี่ยมันเป็น เหมือน DIY อ่ะทุกคนค่ะ นะเขาเขียนมาเลยว่า DIY ไม่เหมือนอ่ะมันคือ DIY เลยเพราะว่าสมัยก่อนที่ต่อจิ๊กซอว์มันจะไม่ตัวเล็กแบบนี้ทุกคนมันจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนาอันนี้หนานะแต่ว่าเป็นขนาดที่เล็กเหมือนเขาทำขึ้นมาเอง นะทุกคนเป็นประมาณนั้น นี่ทาไปเลยจริงๆอยากได้พู่กันที่ไซส์ใหญ่มากแต่อีไซส์ใหญ่มันก็คือหายไปไหนไม่รู้ เวลาจะใช้ก็คือหาไม่เจอ ละเลงไปเลยทุกคนเอาให้ทั่ว ส่วนจะติดดีไหมหรือว่าอยู่ไหมให้มันเป็นเรื่องของอนาคต เพราะว่ามีความแบบเหนียวน้อยมาก แต่ก็เข้าใจได้อะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบ กาวที่เขาแถมมาเนาะ ไม่รู้ว่าประสิทธิภาพมันจะแบบมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าแบบกาวบ้านเราอ่ะที่มันเป็นแบบ กาวน้ำใสๆอ่ะอันนั้นก็คือติดดีนะเหนียวเลยนะเหนียวแบบเดียวก็คือแบบ ติดดีงาม นี่ละเลงระบายไปเลย ระบายแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยภาพมันสดขึ้นนะเนี่ย จริงๆถ้าแบบพอมีเวลาก็ต้องซ้ำอีกรอบนะเนี่ยแล้วก็เนี่ยเห็นปะตัวกาวมันยังเป็นแบบขาวๆอยู่เลย นี่ มีเวลาต้องซ้ำอีกรอบนึงเพราะว่าตัวน้องค่อนข้างที่จะหนา ที่บอกว่าต้องซ้ำอีกรอบเนี่ยเพราะว่าน้องจะได้ลงแบบตามร่องตามแบบอะไรเงี้ยให้มันแบบมีความแบบผสานกัน พูดไปก็คือมีความแบบ <laughs> นะ หวัดก็มาเยือนก็คือภูมิแพ้นะ นี่ ระบายไปเลยหัวพู่กันเล็กมาก แต่ไม่เป็นไร ทาไปก่อน ทาก่อนเดี๋ยวซึมเอง จริงๆอ่ะเมื่อก่อน จะมาในรูปแบบที่ว่าต้องมีกากเพชรด้วยนะ โรยกากเพชรด้วยมันจะมีความแบบวิ่งวับวับ แต่ถ้าโรยกากเพชรอ่ะอันนั้นคือเขาจะเอาไปใส่ในโหมดที่ว่า กรอบรูปอันนี้เราไม่ได้ไปใส่กรอบรูปเดี๋ยวเราพอน้องเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่เป็น ฟิวเจอร์บอร์ดนะเป็นประมาณนั้นอ่ะทุกคนเนี่ยก็ได้เป็นประมาณนี้แหละเดี๋ยวถ้า เสร็จแล้วอะไรไงก็เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ค่ะก็หลังจากทำจิ๊กซอว์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็จะมาอยู่ในช่วงของการแกะพัสดุนั่นเองนะคะเนาะสำหรับการแกะพัสดุในวันนี้นะคะก็มีทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะคะมาเริ่มที่ชิ้นเล็กกันก่อนเลยละกันทุกคนชิ้นเล็กก็ ไม่กล้าให้ดูซองอ่ะทุกคนหน้าตาเป็นประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวแกะเลยละกันนะเพราะว่าหน้าซองอ่ะเขาเขียนทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยเราก็ไม่รู้ว่าจะให้ดูทางไหนถูก มาอันนี้ต้องค่อยๆกรีดนิดนึงนะ เพราะว่ากลัวโดนข้างในมากข้างในน้องมีความแบบบางมากแล้วก็รอมานานแบบนานมากทุกคนเลยค่ะ นี่ อ้าวเปิดออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ทุกคน อันนี้ซื้อมาในราคานะคะ9บาท ทุกคนฟังไม่ผิด9บาทนะคะน้องก็ เป็นตัวที่แบบว่าใช้นะคะค่าหนังสือไม่ได้ค่าหนังสือแบบนั้นนะทุกคนค่ะ ก็คือใช้ในเรื่องของการแบบ ติดนะคะเนาะว่าหมวดนี้เราอ่านแล้วหรือว่าทำความเข้าใจเนาะก็จะเป็นอะไรที่แบบน่ารักเนาะจริงๆมีแบบหลากหลายลายมากๆนะทุกคนแต่เลือกเป็นสีน้ำตาลมานะคะ เดี๋ยวถ้าโอกาสหน้ามีได้ช็อปสีอื่นๆก็จะมาแกะให้ดูกันนะคะ อันนี้มีทั้งหมดน่าจะประมาณ100แผ่น120แผ่นนะคะเนาะลายมีความแบบน่ารักนะทุกคนเป็นธีมเหมือนธีมคริสต์มาสใช่ Merry Christmas โอเคหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะมาที่อีกหนึ่งชิ้นอันนี้ให้ดูได้ใยจริงไม่จกตานะคะ ก็เป็นประมาณนี้แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในคืออะไร จะบอกว่าเหลืออีก หลายชิ้นอยู่นะ แต่ก็น้องก็คือยังคงมีความแบบมาช้านะคะเนาะนานมากนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยรอไม่ไหวมาแกะคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะคะเนาะพอที่เรามีนั่นเองนะคะเนาะก็ขออนุญาตกรีดเลย โอ้ อันนี้แพ็คมาแบบดีมากทุกคนคือคัตเตอร์ที่ฉันเพิ่งซื้อเนี่ย แต่ก็น้องก็มีความแบบทื่อ ทื่อโอ้โห ติดด้วย <laughs> ทื่อแต่ปลอดภัยนะ โอเค นี่ ฮึบ โอ้ดังครึบไปละ เดี๋ยวโอ้ยทุกคนเดี๋ยวก่อน มีความแบบปิดละนี่ โอ้โห อะไรเอ่ย แกะด้านไหนอะทุกคน ออกมาดีเนาะ นี่ คือเราประเมินแล้วว่าไม่โดนของนะ อีด้านนี้โดนแน่ๆ นี่ คือด้านในอะต้องมีความแบบ ระมัดระวังมากอะ อุ้ย โดนเปล่า ไม่โดนโอเค ดึงออกได้ยัง โอ้โห คือแบบแพ็คดีมาก ชื่นชมร้านค้า นะยังออกไม่หมด ผ่าเลยค่ะน้องเลย ได้แล้ว นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นปกนะคะ ปกรายงานเนาะ ก็ซื้อมา อันนี้ ในช่วงลดพอดี 10 แผ่นนะมันจะมีความแบบ เท่าไหร่ 25 บาทนะคะ แต่อันนี้เราซื้อมา 50 แผ่นเสียไป 50 บาท ตกแผ่นละบาทนะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าค่อนข้างที่จะถูกนะ ซึ่งปกติแล้วที่ตัวเราไปซื้อก็คือแผ่นละ 5 บาทถึง 6 บาทเนาะ ก็ค่อนข้างแพง แล้วเราต้องใช้คู่ทุกคน ซึ่งตกวิชาหนึ่งก็อาจจะประมาณ 12 บาทถึง 10 บาทอะไรประมาณนั้นแหละ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแกะดูด้านใน ซึ่งมันเป็นลายเดียวนะทุกคนเนาะ มันธรรมดาอยู่แล้วแหละ มันไม่สามารถที่จะแบบคะลายมาได้ทุกคนค่ะ ด้วยราคาด้วย แล้วก็ ด้วยความที่น้องเซลล์นะคะเนาะ โอ้โห โอ้ แพ็คมาดีมากร้านค้า นี่เลือกเป็นปกที่เป็นแบบนี้ เลือกที่มันเป็นแบบอารมณ์แบบคลีนๆนะคะ สามารถที่จะแบบเขียนตัวหนังสือได้โดยที่แบบไม่มีลายอะไรที่มันแบบทับได้เนาะอะไรแบบนี้นะ ซึ่งก็เยอะนะทุกคนนี่50 แผ่นนะคะ ก็คือแบบใช้ไปเลยขนาด A4 นะคะเนาะจำนวน50 แผ่นโอเค หน้าตาก็เป็นประมาณนี้โอเคนะคะ ก็นั่นแหละมาแกะให้ดูกันนะคะ ในหมวดของการแกะพัสดุเนาะเดี๋ยวถ้ามีพัสดุมาอีกนะคะก็คงจะได้เห็นกันอยู่ในโหมดของการแกะพัสดุแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะ เพราะว่านี่ก็คือเย็นมากแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเจออีกทีก็คือในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ ก็กลับมาต่อกันนะคะ ในโหมดของแกะพัสดุเหอะนั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้นะคะมาส่งนะคะอีก1ถุงนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นนะคะถุงประมาณนี้นะคะเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่า สั่งเป็นอะไรมานะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะทุกคน อ่ะอันนี้แกะมาได้อยู่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านใน ชิ้นแรกนะคะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่ เป็นสติกเกอร์นั่นเองนะทุกคนตามที่เราบอกไว้เลยว่าเราจะมาทำเป็นการเขียนความทรงจำนะคะ หรือว่าเป็นแบบถ้อยคำดีๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยการตกแต่งด้วยสติกเกอร์เนาะซึ่งสติกเกอร์ที่เราซื้อมาเนี่ยเขาก็จะเป็นอารมณ์แบบวินเทจซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยที่ซื้อเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบน่ารักสดใสเป็นตัวแบบตุ๊กตาเนาะมีความแบบตะมุตะมิมีความแบบสีสันสดใสไปเลยฟ้าก็ฟ้าไปเลยม่วงไปเลยชมพูไปเลยเขียวไปเลยอะไรแบบนี้เนาะแต่ช่วงนี้ก็คืออยู่ในโหมดของวินเทจนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวมาดูเลยว่าได้มากี่แผ่นนะทุกคน ซึ่งตอนซื้อนึกว่าได้แผ่นเดียวนะ10 บาทนึกว่านะทุกคนแต่คิดว่า ไม่น่าจะแผ่นเดียว เพราะว่าเหมือนมีลายซ้อนกันมา1แผ่น หน้าตาเป็นประมาณนี้น่ารักเนาะอ่ะมาดู1แผ่นแล้วนะทุกคน แผ่นที่2ก็จะเป็นหน้าตาเป็นประมาณนี้อ่ะ2แผ่นแล้วนะ อ่ะทั้งหมดนะทุกคนมี3แผ่นด้วยกันนี่3แผ่นใสๆแบบนี้เลยนะคะเนาะแล้วก็เป็นลวดลายที่ไม่ได้ซ้ำกันนะคะเนาะถือว่าโอเคเลยตกแผ่นละประมาณ3 บาทแหละทุกคนอีกบาทหนึ่งก็ให้เป็นค่าแบบแพ็กเกจอะไรของเขาไปเป็นประมาณนั้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็น อันนี้เลย อันนี้นะคะก็นึกว่าเป็นแผ่นเดียวเหมือนกันราคา10 บาทเหมือนกันนะทุกคนแต่พอของมาแล้วเนี่ยเราถึงเห็นว่าเฮ้ยเราไม่ได้แผ่นเดียวน่าจะ3แผ่นเหมือนกันเช็คของเลยไหมอ่ะเช็คดิจะรอช้าอยู่ทำไม นะคะเนาะคือก็จะเป็นในโหมดของแบบ วินเทจอยู่ดีนะคะ ทุกคนค่ะจะมีกลิ่นอายของความแบบ คลาสสิกอะ นะมันแหกตรงนี้แล้วจะปวดทำไมต่อนี่จะเป็นอารมณ์เหมือนกับ นี่เห็นปะเขาจะเป็นแบบโทนสีเดียวกันนะคะเนาะหนึ่งแผ่นแล้วนะ แผ่นที่สองก็จะเป็นโทนแบบนี้ สวยนะคือจะบอกว่าชอบสติกเกอร์มากเอ้ย สามแผ่นสามแผ่นแล้วนะทุกคนดูนะสามแผ่นแล้วนะ สามแผ่นนะคะสี่แผ่นเฮ้ย อันนี้ได้เยอะอันนี้ได้เยอะสี่แผ่นละ ห้าแผ่น เฮ้ย คือจะบอกว่าอันนี้ได้เยอะวะ5แผ่นละ6แผ่นทุกคน6แผ่น10 บาท คุ้มอันนี้ต้องบอกคุ้มเลยเพราะตอนแรกนึกว่าแผ่นละ10 บาทตอนจะซื้อก็แอบลังเลอยู่เฮ้ยแบบ คือแบบ10 บาทเลยนะจะไหวไหมอะไรแบบนี้เนาะแต่ได้6แผ่นทุกคน คุ้มมาก นี่แบบนี้เลย6แผ่นนะคะเนาะก็เป็นลายที่สวยนะทุกคน เดี๋ยวจะดูว่ามันเหมือนแบบเหมือนเห็นลายซ้ำกันอยู่ประมาณหนึ่งอันน่าจะใช่มั้งใช่ ทุกคนก็จะเนี่ยจะได้ลายซ้ำกันนะคะ2แผ่นแต่ไม่ซีเรียสเนาะโอเคก็ถือว่าเป็นลายที่สวยนะทุกคน แล้วก็เหมาะกับการตกแต่งแบบพวกสมุดมากๆเลยนะคะโอเคจบไปแล้ว มาที่ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายสุดท้ายจริงๆเลยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นอันนี้ทุกคน ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบ สมุดใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วมันเป็นอารมณ์แบบสติกเกอร์ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เล่มละ35 บาทซึ่งจริงๆมันไม่ได้ราคานี้นะทุกคน35เนี่ยก็คืออยู่ในช่วงของลดแล้วเนาะลดราคาลงแล้วมาก็เช็คเหมือนกันอันนี้ คือจะบอกว่าอันเนี้ยคุ้มคุ้มมากๆเพราะว่าได้แบบเยอะมากทุกคนค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะทีละแผ่นด้านในเนาะซึ่งหน้าปกเขาน่ารักเนาะมีความแบบเอาอีกละวิเทอีกแล้วนะคะเนาะมีความน่ารักอะเนี่ยทุกคนเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ลมเนี่ยกระดาษเป็นประมาณนี้นะคะแล้วเขาก็ยังคงมีกระดาษแบบเนี่ยกระดาษแบบหลายแบบนะทุกคนมีกับกระดาษใสด้วยนะทุกคนนี่ในหมวดของกระดาษใสจะเป็นแบบนี้ สติกเกอร์ใสไม่ใช่กระดาษใสนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวแบบเนี่ยเข้มๆกระดาษที่แบบมี detail นิดนึงเห็นปะ แต่จะบอกว่าได้เยอะมากหลายแผ่นมากๆนะคะแล้วก็คือมีความแบบลายสวยมากทุกคนค่ะเนาะมีแบบเห็ดเหิดแบบ ดีมากก็คือหนึ่งเล่มเนี่ยคือใช้ได้แบบนานมากๆเลยนะคะถือว่าดีมากๆนะทุกคนเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าคุ้มค่าแก่การรอมากๆหมดทั้งหมดนะคะทั้งหมดห่อที่มาเปิดในวันนี้เนี่ยทุกคนอันเนี้ยรวมค่าจัดส่งแล้ว 61 บาทเท่านั้นนะคะเนาะก็ได้มาในราคานี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะทุกคนส่วนในโหมดที่ว่าเราจะมาทำอะไรยังไงกับตัวสมุดเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะเห็นกันในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคนเพราะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะนานแล้วก็เยอะพอสมควรแล้วเนาะเพราะว่าเมาท์มอยในเรื่องของจิ๊กซอว์ไปก็ไม่น้อยนะคะเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปนะคะเราจะมาพูดถึงน้ำตัวนี้กันหน่อยจริงๆไม่ได้จะมาพูดหรอกจะมาลองดื่มนี่คือพูดนานจนน้ำละลายหมดแล้วนะทุกคนอันนี้เขาจะเป็นแบบ วิตอเดย์นะคะตัวใหม่นะคะที่มีวางขายในเซเว่นเนาะเป็นแบบขวดสีม่วงนะทุกคนซึ่งตัวนี้เขามีกูต้าด้วยนะคะเนาะถือว่าโอเคมากๆเลยแล้วก็มีวิตามินซีนะ ถือว่าโอเคอะก่อนจะโอเคไม่โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันไหม อ่ะ หอมอะหอมมากเลย ขวดก็สวยนะ อร่อยมากแล้วก็ ทานง่ายมากๆนะคะเนาะทุกคนอันนี้คือดีอ่ะแล้วก็พลังงาน0แคลอรี่โซเดียมก็0ไขมัน0น้ำตาล0อร่อยดื่มง่ายนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่สดชื่นนะไม่สดชื่นก็ไม่กินเข้าไปครึ่งขวดนะทุกคนดีมาก ดีอ่ะทุกคนนะเนี่ย หน้าตาเป็นแบบนี้ ราคาก็ประมาณ 20-25 บาทประมาณนั้นนะเนาะเพราะว่าเขาเป็นในหมวดของวิตามินนะทุกคนอาจจะแบบแรงกว่าราคาแบบ น้ำกว่าน้ำธรรมดาทั่วไปอะไรแบบนี้นะคะก็ตามระดับตามอะไรของเขาเนาะแต่ถือว่าโอเคเลยถ้าใครอยู่ในโหมดของการแบบ รักสุขภาพอยากดื่มน้ำเปล่าด้วยอยากทำให้มันสดชื่นด้วยก็เติมวิตามินเข้าไปแบบนี้นะคะถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ของวิตอดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คือยาวนานพอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงก็กลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าละกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย